คันเร่งโอเค สวัสดีครับผม Top VONGUZA นะครับวันนี้ผมก็จะพามาบินเฮลิคอปเตอร์บังคับนะครับวันนี้ผมเอามา2ลำเลยเนาะจะมีน้ำมันแล้วก็ที่เป็นไฟฟ้านะ แต่ดูวันนี้แล้วนะครับสภาพนะครับลมค่อนข้างแรงผมน่าจะเล่นได้แค่ตัวที่เป็นเฮลิคอปเตอร์น้ำมันเนาะ นี่ผมก็อยู่ที่สวนนะครับ ก็จะมีพื้นที่นี้ก็ตัดหญ้าไปเรียบร้อยแล้วดูนะครับพื้นที่ค่อนข้างโล่งก็สามารถที่จะเล่นได้นะที่เป็นฮอน้ำมันเนาะ ก็ค่อนข้างปลอดภัยนะมีหญ้าลงหญ้าอะไรได้เดี๋ยวจะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะเครื่องที่ไม่สตาร์ทมานานแล้วแต่ว่าเมื่อกี้ผม test เครื่องแล้วยังใช้บินได้เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวตั้งกล้องให้ชมนะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับสบายๆนะครับหลังเลิกงานชิวๆผมก็มา เอาเครื่องมา run-in หน่อยไม่ได้บินนานแล้วก็ค่อนข้างลมนะวันนี้พอจะมาทีไรลมค่อนข้างแรงนะครับ ก็เดี๋ยวไปตั้งกล้องดูกันเลยว่าจะมียังไงโอเค let's go โอเคเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับวิทยุที่ผมใช้ก็ตัวเดิมเลยนะครับเป็น FR Sky X10S นะครับเป็น Horus นะครับแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวบินลำนี้นะดูค่อนข้างลมนะดูจาก ใบไม้นะครับ ลมแรงมากเนี่ยดูตัวนี้ก็ได้ ลมแรงมากครับ ก็อาจจะบินแค่น้ำมันบิน hop นะครับไม่ได้เดินทางอะไรมากจริงๆผมเตรียมลำนี้มาด้วยเป็นไฟฟ้าแต่น่าจะไม่รอดครับลมแรงไซส์450เดี๋ยวบินไซส์นี้ดีกว่าไซส์ประมาณ600เนาะ โอเคอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะครับ ซึ่งก็มีคนเข้ามาดูกันเต็มนะครับให้ความสนใจก็นี่ผมเอามาบิน hop ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคหลังจากติดงานติดภารกิจนะวันนี้มีโอกาสว่างแล้วก็เดี๋ยวมาให้ชมกันนะครับโอเค อันดับแรกที่สำคัญครับเปิดวิทยุนะครับ อันนี้อาจจะไปเร็วๆหน่อยนะเพราะว่าผมทำคลิปไปแล้วกันนี้ก็มา บินให้ชมกันนะครับ โอเคจากนั้นเปิดสวิตช์นะครับที่ตัวลำ โอเคแล้วก็เช็คนิดนึงนะครับ ว่าทำงานปกตินะครับ คันเร่งโอเคผมจะดันคันเร่งขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อให้เครื่องมันแบบ โอเคนะครับเสถียรนิดนึงเนาะ จากนั้นผมก็จะทำการโกปักนะครับเสียบ แบตเตอรี่เข้าไป ครับแล้วก็ไปที่หัวเทียนนะครับ ปึ๊บปึ๊บ จากนั้นก็เดี๋ยวผมเตรียมสตาร์ทเลยนะครับก็สตาร์ทเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเอาไปตั้งให้ดูเนาะ ก็ไปดูกันก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงโอเค โอ้ลมมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลย ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนจะได้เห็นเนาะ โอเคก็ติดแล้วครับตอนนี้ ครับไปตั้งกันเลยนะครับไป ประมาณไหนดี ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ดูให้มันเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรเนาะ ประมาณนี้จะพอได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเคลียร์ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเดินไปก่อนเดินเบานิดนึง มุมมันอาจจะไม่เห็นเยอะอะ เดี๋ยวผมจะ แพนกล้องขึ้นอีกนิดนึงเนาะ เพราะวันนี้ผมแค่จะฮอปเฉยๆนะ โอเคผมจับเวลาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปเริ่มบินกันเลย เร่งเครื่องนะครับรอรอบตอนนี้ผมก็รอรอบอยู่เนาะ โอเครอรอบ โอ้ลมมาแล้วเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะสู้ลมไหวไหม นะครับ ตอนนี้ขึ้นไปแล้ว นะครับ แต่ผมขออนุญาตผ่านหน้ากล้องเนาะแป๊บหนึ่งเพราะว่าควันมันค่อนข้างไปทางโน้นผมยืนหลบควันดีกว่า ประมาณนี้ เดี๋ยวฮอปดูอาการก่อนนะ ผมขออนุญาตฮอปดูอาการก่อนนะฮอปดูอาการนิดนึงครับลมมาแรงมากตอนนี้สังเกตจาก ควันได้นะครับ อันนี้ควันเยอะนิดนึงเพราะว่าผม จูนหนานิดนึงนะครับเพราะว่า ลองดูก่อนนะครับไม่ได้บินนาน ค่อนข้างที่จะสู้ลมนิดนึงนะครับ นะตอนนี้สู้ลมมาก สู้ลมเลย ไม่อยากชุดไปเยอะนะ กลัวเอาไม่อยู่นะครับ <laughs> ควันค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ ชิบ ตอนนี้ลมนิ่งแล้ว ลมนิ่งแล้วลมนิ่งแล้ว ให้ดูกันสดนะครับผมไม่ได้ตัดอะไรเลยก็เล่นตามที่เห็นเลยนะครับ ไม่ได้เล่นนานก็มือค่อนข้างที่จะเก่งนิดนึงเนาะ เดี๋ยว จอดนิดนึง มานี้ ไม่รู้ว่ากล้องในกล้องจะเห็นไหมเงยกล้องขึ้นอีกนิดนึงนะครับแพนขออนุญาตแพนกล้องขึ้นอีกนิดนึง ลมมาแล้ว ลมมาแล้วนะครับ ว้าวลม จริงๆลมแรงอย่างเงี้ยเราไม่ควรเล่นเท่าไหร่นะ แต่เนี่ยผม ก็เอามาให้ดูให้ชมกัน ว้า แป๊บนึงนะครับลมนิ่งแล้วเดี๋ยวเดินทางกันเลยเดี๋ยวก่อนที่ลมจะมาเนาะ โอ้โหพูดไปทันใจมาแล้วยังไม่ได้เดินทางให้ชมเลยครับ โอ้ลม เดินทางลำบากแล้วลมมา เมื่อกี้ลมนิ่งว่าจะเดินทางให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับ
1 minute left.
อ่ะลมนิ่งแล้วเดี๋ยววนขวาแล้วกัน อ๋อลมตีลมตีลมตีขึ้น
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 0.
ไปเรื่อยครับ ลมนิ่งแล้ว เดี๋ยวไปอีกรอบ ลมอีกแล้ว nose in นะครับ nose in มาก่อนต่ำๆนะครับ เอาลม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  เอาลม เอาไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมมาลงดีกว่าครับ มา ลงก่อนนะครับ ว้าว โอเคเป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ ก็เบาๆก่อนครับวันนี้ ก็ไปละเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเอาอะไรมาให้ชม โอเค let's go.